ไอซ์ ปรีชญาโพสต์ภาพเพื่อนซี้แต่งรูปเจอ เอ ไอ ช็อตฟีลสุดๆค่ะ เรียกได้ว่าเป็นแก๊งเพื่อนสนิทในวงการที่รวมตัวกันที่ไหน ก็มักจะมีคอนเทนต์ฮาๆอยู่ตลอดสำหรับไอซ์ ปรีชญา แอริน ยุกตทัศน์ และปิงปงธงชัย ล่าสุดนั้นทั้งสามคนได้รวมตัวกันอีกครั้งทำเอาแฟนๆนั้นขำไม่หยุดกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งล่าสุดสาวไอซ์ได้โพสต์ภาพผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวเป็นภาพที่ทั้งสามคนถ่ายรวมกัน รูปแรกไม่เท่าไหร่ แต่รูปที่สองนั้นขำไม่หยุด พร้อมระบุข้อความว่ารูปแรกไม่เท่าไหร่ รูปสองพวกงง เกือบดีแล้วนะ แต่ตรวจไม่พบคอ I'm sorry เกือบได้รูปละ ให้แต่เขาคงดูไม่ออกหรอก เรียกได้ว่าฝากความรั่วของพวกเราและทีมฝั่งตรงข้ามด้วยค่ะ จะได้รู้ว่าไอซ์นั้นค่อนข้างมีประโยชน์ในทีม ฮ่าฮ่าฮ่า ต้องขอโทษคนถ่ายด้วยค่ะ ทำเอาแฟนๆคอมเมนต์กันเพียบแถมกดไลค์กันรัวๆ เพื่อนซี้ทั้งสองก็เข้ามาคอมเมนต์ฮาสุดๆค่ะ